สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบุ๊กนะครับผมแหมอาจจะไม่คุ้นเคยกันนะครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวก่อนนะครับเพราะน่าจะเจอกันบ่อยๆในเพจนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยโชคดีมากๆนะครับได้รับสายจากผู้ใหญ่ใจดีเมื่อคืนนะครับ บอกว่าเฮ้ยบุ๊กวันนี้ไปดู ManchesterUnited เตะกับ Liverpool หน่อยนะครับโอ้โหแบบเฮ้ยจริงป่ะพี่คือดีใจมากๆไม่คิดว่าจะได้ดูนะก็เลยวันนี้เลยได้ดูนะครับและที่สำคัญได้ไปดูกับน้องสาวสวยๆด้วยนะครับเจ้าแนทนะครับไปดูกับผม2คนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับสปอนเซอร์ใจดีท่านนี้นะครับนี่ครับผม M88 นะครับหรือ M88 นั่นเองนะครับผมโอ้โหใจดีมากๆนะครับที่สำคัญครับยังส่งพัดนี่เป็นพัดเด็กผีเด็กหงเห็นไหมฮะ ให้ผมด้วยนะครับเอาไปแจกเพื่อนแฟนหงแฟนผีกันที่สนามเลยนะครับวันนี้เอามาเยอะมากนะครับเต็มเลยนะครับกำลังรถอีกนะครับเดี๋ยวทีมงานก็กำลังไปนะครับก็จะไปแจกพัดกันนะครับสำหรับคนที่ไปเชียร์บอลรู้อยู่แล้วบางทีอากาศบ้านเราอบอ้าวเนอะก็เอาไว้พัดได้เย็นสบายนะครับและที่สำคัญไว้ถ่ายรูปเนี่ยฮะเด็กผีก็ถ่ายฝั่งผีไปเด็กหงก็ถ่ายฝั่งหงไปนะไม่ทะเลาะกัน <laughs> น่ารักดีครับเดี๋ยวก่อนเข้าสนามเพราะว่าได้ผมถึงสนามเร็วก่อนบอลเตะ2 ทุ่มผมน่าจะถึงประมาณบ่าย 3เดี๋ยวจะไปแจกพัดก่อนนะครับแล้วใครที่อยากได้รางวัลเหมือนบุ๊กเนี่ยเข้าไปเลยนะฮะที่นะครับ M88 นะครับเพราะว่า นี่ฮะมีบาร์โค้ดอยู่สแกน
สายขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีแบบรถติดมากๆนะคะก็
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ค่ะแวะข้างทางแป๊บหนึ่ง
โกหก
ตอนนี้ไม่โกหก
ดูตาดินอนนะเนี่ย
เราไปเหล่ผู้ชายแถวนี้เพราะว่าผู้ชายเยอะมากก็เลยแบบมาช้านิดนึงค่ะ
คือต้องบอกว่านัดเข้าคนละประตูกับเรา
ใช่หนูไปเข้านู่นตรงท้ายเลยค่ะแล้วก็ไปวน รอบนึงเนี่ยกว่าจะเจอกันคือแบบว่า มันยากเย็นอะไรเช่นนี้นะคะหนูเดินวนแล้ววนอีกนะเอาผ้าพันคอลายนี้ขึ้นไม่ได้
ถูกลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไม่ให้เข้านะ
นี่ต้องแมนยูค่ะของแท้ค่ะของแท้ทั้งเสื้อทั้งผ้าพันคอนะคะ
ได้มาไงได้มาไง
ผู้ชายซื้อมาให้
ไปนะพาไปดูงานก่อนดีกว่า
โอเคเดี๋ยวไปดูงาน
นี่จะไปไหนก่อนไปดูบูธหรือไปหาอะไรกิน
เดี๋ยวเราจะไปดูบูธก่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เจอบูธแบบสาวๆสวยๆแล้วก็มีบูธแบบแจกของฟรีแจกผ้าพันคอฟรีด้วยนะคะแต่ว่าผ้าพันคอเนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นคนที่ซื้อบัตรก่อนวันที่7นะคะก็คือวันที่6นั่นเองถึงจะได้แต่ถ้าซื้อหลังวันที่7ไปแล้วก็หมดสิทธิ์นะคะผ้าพันคอก็จะไม่ได้
แล้วงี้นัดได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไปทำบ้าอะไรล่ะ
หนูอุตส่าห์ไปเดินถามนะบอกพี่หนูอุตส่าห์แบบมั่นใจ
ไปให้เจ็บใจเล่นเหรอ
เขาถามว่าเอากี่ผืนหนูบอกว่า2ผืนค่ะเขาก็ดูวันว่าอ๋อน้องไม่ได้นะคะคือเราอะซื้อวันที่7แต่ว่าเขาบอกว่าต้องก่อนวันที่7ก็คือวันที่6วันเดียว
โอ
โอ้ยไม่ได้หนูก็เลยหน้าแตกดีนะหนูเอามาเอง
้
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเนยก็มาถึงจุดเติมเงินค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่าต่อให้เราพกเงินมาเยอะเท่าไหร่เราก็ซื้ออะไรกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องแลกเป็นบัตรแบบนี้ค่ะ พี่แน็กแลกมา
น้ำเท่าไหร่นัด
นะคะ แลกมา500ค่ะพอดีเขาไม่มีเบียร์ก็เลยแบบ 500
เออ แล้วถ้ามีเบียร์
2,000ก็เอาอยู่ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าที่นี่ไม่มีเบียร์แต่ว่าเรามีน้ำท่อมบริการนะคะอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้นั่นแอบเห็น
อันนี้เล็งอะไรอ่ะ
เราต้องคนละแก้วเดี๋ยวเราเล็งเอาไว้นะคะ
แต่แดดไม่มานะ
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อความสนุกสนาน เมื่อกี้เดี๋ยวเราเดินพาไปดูแต่ละบูธนะคะมีของกินอะไรบ้าง ไทย ต้มยำแห้งค่ะไม่ต้องปรุงก็อร่อยอยู่แล้ว เป็นพรีเซนเตอร์
<laughs>
ให้ร้านเฉย
รีวิวบ่อยไหมเนี่ย
อันนี้ค่ะเนี่ยจะบอกว่า
นี่คือร้านโปรดของแนทเลย
เป็น signature ของที่นี่นะคะ
ครับแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้ ฝนตกครับ หลายๆคนก็จะมาหลบฝนกัน ทำไรถ่ายคลิป
ไม่แกล้งกันนะมากันสองคนนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาพบกับพี่เกมนะคะ ซึ่งเราตามตัวยากมากนะคะเขาไปแอบถ่ายรูปกับสาวอยู่ที่นี่นะคะ
<laughs> สวัสดีพี่แนทครับสวัสดีเอเชียบุ๊กกิ้งไลฟ์
สวัสดีค่ะ ที่ไลฟ์ไทยแลนด์
ครับผม
สวัสดีครับเกมเองครับ
ค่ะ
จากขอบสนามจากเพจเกมเองครับ
ใช่ค่ะ มาถามพี่เกมเลยว่าเขาคาดหวังอะไรกับ Liverpool ในซีซั่นนี้
ผมว่าจริงๆจริง ๆ มันแบบ ทีมมันก็โอเคสมบูรณ์แล้ว
ตัวแน่นแล้วว่ามันแน่นหมดแล้ว
มันก็ ตัวมันแน่นหมดแล้วเนี่ยดูพุงไม่ใช่คนละตัวเอาจริงก็ผมก็รู้สึกว่า Liverpool ครบค่อนข้างครบครับ ตัวมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ถ้ามันไม่ได้มีอาการบาดเจ็บมาแทรกเพิ่มเติมอะ
ใช
Liverpool ก็ยังอยู่ในกลุ่มทีมลุ้นแชมป์เหมือนเดิม
่ แล้ววันนี้ลงครบทุกตัวไหมคะของทางฝั่งลิเวอร์
เมื่อวานเนี้ยมีนูนเยส เท้าน่าจะรองเท้ามันกัด
รองเท้ากัด
แล้วก็มีโชต้ากับเตียโก้
ค่ะ
ที่ไม่ได้ใส่สตาร์ทซ้อมแปลว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อนิดๆหน่อยๆ
อ๋อค่ะ
นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยซ้อมเต็มที่ก็คิดว่าน่าจะได้ลงมาเห็นสัก5 นาที 10 นาทีพวกตัวชุดใหญ่
อาจจะแบบ ลงให้แบบแฟนบอลเกรียดกราดนิดนึง
ถ้าจริงๆอ่ะพวกเฮนโด ดีอาร์ตฟีมิโนลงแน่
ถามหน่อยว่าพี่เกมอยากเห็นใครลงเล่นสุดวันนี้อยากเห็นฟอร์มใครสุด
ใช่ อยากเห็นฟอร์ม
จริงๆอะอยากเห็นนุนเยสแต่เมื่อวาน
อยากเห็นใครยิงด้วยอยากเห็น
จริงๆก็อยากเห็นนุนเยสจริงเลยแต่เมื่อวานพอเขาเจ็บไปเราก็รู้สึกว่าโอเค
เขาเจ็บแล้วก็โอเคเหมือนกันค่ะ
<laughs> ถามพี่เกมหน่อยบรรยากาศดีกว่าวันนี้
วันนี้เป็นไง เปียกหมดเลยอ่ะ
คือจริงๆอันนี้เราอ่ะไม่เคยคิดว่างานที่เราทำอ่ะมันไปถึงคนมากขนาดนั้นเพราะว่า
ใช่
นึกออกว่าเราอยู่กันบนโลกออนไลน์มา2 ปี
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่ได้มา on ground
ไม่ได้มีงานอย่างนี้เลย
ไม่มา on ground event เลย พอมา on ground event ทีเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ประทับใจที่เฮ้ยเรามีคนมาถ่ายรูปแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราประทับใจว่างานเราอ่ะมันไปถึงทุกคน มันแปลว่างานเราอ่ะมันไปถึงคนดูเขาถึงได้แบบเข้ามาหาเราเข้ามาทักทายเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกประทับใจ
ใช่แล้วก็จำหน้าได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้หนูเกือบจำผิดนะหนูเกือบจะไปทักคุณ
อ๋อคือหน้าโหล
ไม่ใช่ของพี่หลอกอ่ะ
เฉียบ
ใจ
ไม่จริงวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมัน ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันว่าเฮ้ยเดี๋ยวแฟน Liverpool แฟนแมนยูแม่งจะตีกันโทษนะฮะทุกวันนี้เดินไปตลาดนัดเจเจเลย
สะบัดมากคือจะบอกว่า
คือเดินกันชิลมาก
วันนี้หนูใส่แมนยูแต่หนูโดนแกล้งหนูต้องไปนั่ง Liverpool นะ
เอาไปฝั่งนั่งฝั่ง Liverpool เหรอ
ใช่
นี่ก็นั่งฝั่ง
แต่ว่า
Liverpool
หนูอาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะก็อย่า
ก็ขอให้ได้เฮแล้วกันขอให้ได้เฮแล้วกัน
แต่ถ้าหนูมีเสื้อสองชั้นคือถ้าหนูไม่ได้หนูก็ถอด
อ้าว อ๋อคือถ้ายิงไม่ได้ก็คือถอดเลย
ถอดบนสนาม
โทษนะฮะถอดตอนนี้เลยได้ไหม
ไม่จะดีเหรอ
คิดเหมือนกันเลย
ไปด้วยกันเลยป่ะเข้าห้องข้างทาง
เอ้ย ไปนะไปนะไปนะ
โต๊ะประจำหน้าเทคลงไปในเนื้อผ้าเลย
เอาละครับผมจะบอกว่า หลังจากนี้เนี่ยคุณภาพภาพของเราก็จะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะฮะเพราะว่า ทางสนามไม่ให้เอา DSLR เข้าไปเอากล้องใหญ่เข้าไปทีนี้ก็จะต้องเป็นมือถือของยูแล้วแหละ ที่รับทำการบ้านต่อนะครับผมแต่ว่าแน่นอนภาพ ได้อยู่แล้วประมาณนึงแหละฮะแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยยังไงก็ 100% นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ฮะข้างใน อันนี้ตอนนี้ก็ทุ่มนึงแล้วเนอะ
ค่ะนี้ก็ตอนนี้แจ็คสันหวังเอ้ยแจ็คสันหวังแจ็คสันหวังน่าจะเล่นอยู่ บอกว่าเล่น6 โมงนะคะ แต่ว่าเรายังแบบเราดูนักบอลเราไม่อินเท่าไหร่ เรามากินเดือ นี่ค่ะได้กินลูกชิ้นค่ะ ตอนนี้กำลังรอเฟรนช์ฟรายค่ะ ก็ต่อคิวยาวมาก
เดี๋ยวหลังกินเสร็จเราเข้าสนามเลยนะ
เข้าสนามเลยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนทีนึงเพราะเดี๋ยวเรายิงยาวแล้วเราก็จะเข้าสนามค่ะ แต่ว่า คิดอยู่ว่าเราจะถอดเสื้อหรือว่าเราจะใส่เสื้อดีว่า มีใครใส่เสื้อแมนยูไปนั่ง Liverpool หรือเปล่า นะ รอดู คนแมนยูก็นำไปแล้ว 1-0 นะคะ ซึ่งเราก็เสียงดังมากไม่ได้นะคะต้องเกรงใจข้างหลังด้วย
4 เมตร 4 เมตรแล้ว
ตอนนี้นะคะก็จบเกมแล้วนะคะสำหรับ The Match นะคะ Manchester United แล้วก็ Liverpool ค่ะ
วันนี้ถือว่าวันนี้มันดีของเรานะเอาจริงก่อนเตะแม่งไม่คิดว่าจะเป็นแบบ
สกอร์ของเรา
feel นี้เลยไม่มีในหัวเลยที่จะแบบว่ากลับมาแก้คืนได้
ใช่ คือแบบว่าตอนแรกไม่คาดหวังเพราะว่าคราวที่แล้วเราโดนมาหนักมากแต่ว่านัดนี้นะคะก็ต้อง DKR ค่ะมือเหนียวมากเนาะ
<laughs>
แล้วก็
ตอนเอาจริงๆลูกเกมเราก็ไม่แพ้นะผมว่านักเตะมันเล่นโชว์โค้ชด้วย
ลูก ไม่แพ้ ใช
สำหรับวันนี้นะ
่แบบเล่นดีมากแล้วก็ซานโชนะยิงไปลูกแรกแล้วก็แต่ละลูกที่ยิงไปคือสวยทุกลูกค่ะแล้วก็ไปรอดูในไตเติลเอาแล้วกันนะคะ
แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้มาก็บอกว่าเสียดายเหมือนกันนะเอาจริงคือคนมาเยอะมากแต่เรารู้สึกว่าระบบการจัดการก็ค่อนข้างไม่ได้เลวร้ายนะหลายๆอย่างโอเคโอเค
ไม่วุ่นวายเลยคือแบบว่าดีงานดีถึงแม้ว่าฝนจะตกนะแต่ว่างานทุกอย่างราบรื่นมากวันนี้แมนยูพี่ชอบใครเล่นมากสุด
สำหรับผมเหรอผมชอบมาซิยาวนะเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าเขาดูตั้งใจเล่นกว่าปกติอ่ะเออเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่เราเห็นวันนี้
แล้วเขา ใช่เขาได้รางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ได้ไหม
ได้รางวัล รองเท้ายอดเยี่ยมไปนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เราต้องไปกันก่อนเนาะ
ใช่ฝากเพจหน่อยแล้ว
ฝากเพจเลยนะคะ Asia Bookie Live Thailand ค่ะเดี๋ยวเราจะมีข่าวกีฬามานำเสนอเพื่อนๆอีกนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ใช่ครับผมเดี๋ยวเจอนะฮะ
นะคะ เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแมตช์แดงเดือดนะฮะ ManchesterUnited และ Liverpool นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมมากๆนะครับ M88 นะครับให้บัตรผมมานะครับกับแนทนะครับมูลค่าใน 40,000 บาทเลยนะ2คนรวมกันเนี่ยใจดีมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของบุ๊กมากๆกับแนทด้วยนะครับเพราะว่า คือบอกก่อนเลยว่าดูบอลมาก็ประมาณนึงแต่ว่า แมตช์นี้นี่มันประทับใจมากๆใจสั่นเลยนะเข้าใจเลยว่าเวลาคนเขาเป็นแฟนคลับเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงตัวผมเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนคลับอะไรพิเศษนอกจากแมนเชสเตอร์นี่แหละนะครับพอทันทีที่เห็นตัวจริงแล้วแบบ โหแม่งแบบ ผมว่าความรู้สึกนี้ผมจำไม่ลืมเลยนะฮะสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับอยากได้ของรางวัลเหมือนบุ๊กนะครับสแกนได้เลยนะครับสำหรับ M88 นะครับผมแจกจริงฮะสำหรับที่นี่นะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ M88 มากๆนะครับที่ให้โอกาสในครั้งนี้นะครับผมยังไงก็วันนี้เดี๋ยวบุ๊กลาไปก่อนนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมคราวหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเนี่ยอาจจะเจอบุ๊กมากขึ้นนะอาจจะเจอแนทบ้างหรือเจอท่านอื่นบ้างนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมวันนี้บุ๊กลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเดินทางปลอดภัยทุกคนครับ